ตัวนี้เป็นนมเปรี้ยวครับ
ก็เอาไว้ทาน
เป็นโยเกิร์ต เขาไว้ทานแต่เราทำมาเป็นอาหารของเซลล์ผิว
อืม อ่า
นะครับ อาหารของเซลล์ผิวตัวนี้เนี่ยคุณพ่อเขาจะเน้นหลาย ๆ อย่างว่า
ค่ะ
ของพวกนี้เป็นอาหารเซลล์ผิว
ค่ะ
เราต้องลองให้ผิวเราทานอาหารบ้าง
อืม
ลองดมกลิ่นดูครับ จะรู้สึกทันทีว่ามันคือนม
เออมันคือนม <laughs> มันคือนมจริง
<laughs> ใช่ครับ แล้วมันคือนมเปรี้ยวจริง ๆ แล้วตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเวลาพออาบน้ำเสร็จจะรู้สึกทันที ผิวเราจะเกลี้ยงเนียนและนุ่มมากๆคุณลองเคยลองเอาโยเกิร์ตมาพอกผิวดู
ๆอืม อืม
ผิวเราจะรู้สึกนุ่มมาก
ใช่บางคนเขาก็ไปพอกหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณโนะ
ใช่ใช่ครับนี่ครับลักษณะเดียวกันเลย
อืม
เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องพอกแล้วคุณอาบได้เลย
หอมหอมหอม อ
นะครับ อันืนี้นำเสนอมาก
ม ค่ะ
ครับผม อันนี้คือนมเปรี้ยวโดยเฉพาะเลยครับ
เดี๋ยวก่อนสรรพคุณมันอะไรอีกทีหนึ่งคุณโนะบอกคุณผู้ชมบำรุงผิวชุ่มชื้น
บำรุงผิว ใช่สำหรับคนผิวแห้งแล้วก็ทำให้ขาวขึ้นด้วย
ผิวแห้งอืม อ๋อ
นะครับ
ผู้หญิงต้องชอบนะอันนี้อืมอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> เพราะนมเปรี้ยวบำรุงผิวคนเราอยู่ได้ดีอยู่แล้วครับใช่ครับ
ดู นั่นน่ะสิค่ะ
แล้วก็ตะกี้ตัวที่เราข้ามไปก็จะมี
ตรงไหนคะ
อีกตัวหนึ่งแต่จะเป็นแบรนด์ของ JR Duck นะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นโคนไข่มุก จะสังเกตเป็นรูปนางยักษ์
<laughs> โชว์แล้วคุณนุส่งมาให้ดิฉันถือค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วมัน
จะสังเกตว่าปกติผีเสื้อสมุทร
ค่ะ
จะผิวคล้ำ แต่พอใช้ตัวนี้แล้วขาวขึ้น
คือไม่ใช่ธรรมดาเขามีคอนเซปต์ถึงจะสมุนไพรไทยก็ตามคือเดี๋ยวก่อนที่จะอธิบายคุณผู้ชมโคนไข่มุกสูตรสมุนไพรธรรมชาติ
มีคอนเซปต์ ใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
คือเป็นรูป
นางยักษ์ครับ
นางยักษ์แต่ขาวจั๊วะเพราะว่าใช้โคลนนี้ใครคิดเนี่ยใครคิดอ๋อ
ยักษ์ผีเสื้อสมุทรครับ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างนี้คุณพ่อคิดนะฮะ คอนเซปต์พวกนี้คุณพ่อคิดหมดคุณพ่อเป็น
สุดยอดอืม
คนที่ไอเดียโอเคมากๆ
ค่ะ
อย่างตัวไข่มุกเนี่ยครับต้องบอกนิดนึง เราจะใช้ไข่มุกจริง ๆ ที่เป็นเครื่องประดับที่คุณใส่ใช่
ค่ะ ที่ใส่อยู่อ๋อเหรอฮะ
แต่ที่สำคัญคือเป็นเม็ดที่ไม่กลม เป็นเม็ดที่ไม่สวย
ค่ะ
แต่เราเอามาบดละเอียด
เออ
เป็นสูตรของยาจีน
ค่ะ เป็นผงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
เป็นผงๆใช่ครับ แล้วก็เรามาผสมกับน้ำผึ้งแล้วหมักชีวภาพไว้
ค่ะ
แล้วเวลาใช้ก็แค่
อืม
ควักขึ้นมาครึ่งของข้อนิ้วก้อย
ครึ่งข้อปลายนิ้วก้อยอืม
ผสม ถูกครับ แล้วก็พอกหน้าได้เลย ถ้าวันไหนที่คุณจะพอก ถ้าคุณมีสมมติมีมะละกออยู่ในตู้เย็น หยิบมานิดนึงบี้เป็นน้ำ
ค่ะ ค่ะ
พอกกับมะละกอทำให้ผิวหน้าขาวขึ้น
อื
ถ้า
ม
คุณมีน้ำมะนาวบีบพอกเลย
ผสมไปอื
อาการสิวลดลง
ม
นะครับ ถ้าคนที่ต้องการหน้าผิวหน้าที่นุ่มเนียนใสผสมเลยฮะโยเกิร์ตพอกเลย 10 นาที
อืมคือเอาตัวเขาของโคลนไข่มุกเนี่ยไปมีไปกับส่วนผสมอื่น
ใช่ ไปผสม mix อย่างอื่นได้เลยใช่ครับหรือว่าตัวของเขาเองผสมน้ำแล้วพอกได้เลย
ก็ได้อืม ค่ะ
อาการริ้วรอยต่างๆ ผิวหน้า
อืม
บนผิวหน้าจะลดลงเลย อย่างบางคนชอบถึงขนาดเอาไปขัดตัวเลยนะครับ เพราะมันจะมีผงของไข่มุกในการขัดได้ด้วย
อืม อ๋อ
ได้ทั้งขัดทั้งพอก แล้วที่สำคัญคือว่าที่อยากให้ลูกค้าใช้ เพราะมันคืออาหารของเซลล์ผิว เราให้ลูกค้าใช้เนี่ยเพื่อให้ผิวเราได้ทานอาหาร
อื
สักวันหนึ่งสัก10
ม
นาทีพอ
ค่ะ
ก่อนที่คุณจะเช็ดเครื่องสำอางอะไรเสร็จแล้ว
อืม
ก็อันนี้พอกได้เลย10 นาทีแล้วจะโอเคมากเลยผิวน่าจะเนียนนุ่มเนียนใสเลยครับแต่ว่าถ้าเช็ดตัวเช็ดเครื่องสำอาง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องบอกนิดนึงอย่างที่ผ่านมาเราจะใช้พวกตัวเช็ดเครื่องสำอางเราลองใช้น้ำมันมะพร้าวเช็ดดู
ว่า น้ำมันมะพร้าวค่ะ
ใช่ครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสูตรตัวของน้ำมันมะพร้าว100%เนี่ยครับจะช่วยเช็ดเครื่องสำอางได้ดีมากเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทราบกัน
อืม ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเลยล่ะเออ
นะครับ ไม่รู้เรื่อง ครับอย่างนี้ครับเวลาเช็ดก็แค่ง่ายๆคือทำหน้าให้เปียกนิดนึงเอาตัวนี้ชุบแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางได้เลยมันจะออกหมดเลยมัสคาร่าเกลี้ยงหมด
ค่ะ แล้ว ที่มันติดหนาๆแบบถูกันจะแบบว่า
ถูกครับ อันนี้ออกเลย
เดี๋ยวต้องขอลองหน่อยนะเออ
ได้ครับแล้วก็ใช้ตัวนี้เสร็จก็พอกโคนไข่มุกได้เลยแล้วน้ำมันมะพร้าวตัวนี้ต้องบอกนะฮะหมักผมก็ได้
ค่ะ
อย่างหมักผมเนี่ยทิ้งไว้เลยครึ่งชั่วโมง
อื
นะครับ
ม
หรือ1ชั่วโมงผมจะนุ่มมากเลย
อืม อืม
คุณค่าของน้ำมันมะพร้าวนี่ดีมากหลายๆคนจะทราบนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วอันนี้ตัวนี้หีบเย็นหีบเย็น
หยิบ
หีบเย็นหรือว่าสกัดเย็น
อืม
นะครับการสกัดเย็นของเราจะใช้เครื่องแกว่งให้มันแยกชั้นออกมากลิ่นก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนๆหอมๆเลยครับ
อืม อ๋อ 100%
100%ครับไม่มีสารเคมีเจือปน
อืม อื
นะครับ
มค่ะ
ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเช็ดเครื่องสำอางดีมาก
ค่ะ
คุณไปเช็ดเครื่องสำอางได้เลยแล้วก็ใช้เป็นโคนไข่มุกทาหน้าได้เลย
เออ
นะครับ
อืมโอ้ใส่ผมก็ได้ด้วยนะ
ใช่ครับใส่ผมได้ด้วยหมักผมได้ด้วย
คือคุณประโยชน์ของน้ำมะพร้าวเขามากมายหลากหลายนะสมุนไพรไทยพืชผลไม้
มากมายมหาศาลแต่ส่วนใหญ่คนไทยจะทราบอยู่แล้วใช่ครับทราบอยู่แล้วครับผม
อันนี้ทราบอยู่แล้วเพราะว่ามะพร้าวก็ดังอยู่
ถูกครับมะพร้าวนี่ดังมากใช่ครับเป็นผลไม้ที่ต้องบอกว่าต่างชาติเมื่อก่อนเขาจะเอาถั่วมาให้เราทานเอาน้ำมันถั่วมาให้เราทานแต่จริงๆแล้วมะพร้าวนี่ดีสุด
นะผลไม้ไทยอันนี้เออ นะคะ เออ นี่ไงของดีอยู่บ้านเรานี่เองอืม
ใช่ครับ ใช่แล้วสังเกตว่าคนสมัยก่อนกินแกงกินอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
พวกแกงที่มีกะทิมีอะไรต่างๆก็ไม่เป็นไรเลยแต่ทุกวันนี้เรากินของอาหารแบบนั้นแล้วเราโรคเยอะใช่
ค่ะ อ๋อ อาจจะจังฟู้ดนะอ่านะคะ
ใช่ครับลองหันมาทานพวกสมุนไพรดู
อืม อ่าค่ะ
ครับผม <laughs> แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวไหนคะ
จะเป็นตัวที่ติดตลาดอยู่แล้วครับ อันนี้จะเป็นผงขจัดคราบฟัน
ผงขจัดคราบฟัน
ใช่ครับตัวนี้เน้นนิดนึงว่ามาจากลิ้นทะเลลิ้นทะเลนี่คือต้องบอกว่า
มันคืออะไรคุณนุ
คุณเคยเห็นกระดองปลาหมึกไหมครับ ที่เป็นที่อยู่ข้างในปลาหมึกที่เป็นเปลือก
อ๋อเหมือนสันหลังปลาหมึกอย่างนั้นใช่ไหมเออเออเออค่ะ
ที่เป็นกระดูกใช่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 อันนั้นนะเขาเรียกลิ้นทะเลก็เอามาบด
ลิ้นทะเล
ใช่แล้วก็มา
อืม
ผสมกับผงไข่มุก ที่คุณใช้เนี่ยที่คุณใส่เนี่ยครับเราเอามาผสมกันแล้วก็มาขัดคราบฟันขัดคราบบุหรี่ชากาแฟ
อ๋อ แล้วมันยังไงคะแล้วมันสรรพคุณ โอ้ ค่ะ
นะครับเวลาใช้แค่ใส่ลงไปในมือเอาน้ำจุ่มกับแปรงและขัดทุกซีกได้เลย
อืม อืม
นะครับแล้วสรรพคุณที่ดีที่สุดของตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือ
ค่ะ
สามารถดับกลิ่นตัวได้ด้วยแต่ต้องแยกใช้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่เอาจากตรงนี้มา
อ้าวฟันเสร็จแล้ว
<laughs> ไม่ได้นะครับ
<laughs> ไม่ได้แล้ว
<laughs> วิธีใช้ก็ง่ายๆครับเพียงแต่ว่าเอาสบู่ของเราตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ฟอกเป็นฟองแล้วเอาตัวนี้เทขัดไปเลยครับที่ซอกรักแร้อาการกลิ่นตัวก็จะลดลงด้วย
อืม ค่ะ อ่า อ่า ก็จะลดลงบรรเทา
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญกลิ่นตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรจริงๆไม่มีสารเคมีนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้สุดยอด
มันมีไอ้ลิ้นทะเลนี่มันมีสรรพคุณในเรื่องของ
ใช่ครับ สรรพคุณของเรื่องช่วยขจัดคราบอยู่แล้วครับ
ขจัดคราบเหรอคะอ๋อ
หลายๆคนอาจจะเอาลิ้นทะเลไปทำหลายอย่างครับอย่างพวกสบู่ทรายขมิ้นนะครับตัวที่3จะเห็นเลยครับว่าตัวนั้นเราก็จะมาขัดผิวให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
อืม
อันนี้จะสุดยอดมาก
ใครจะเชื่อล่ะคุณผู้ชม เวลาเรากินปลาหมึกย่างเราก็ถอดมันทิ้งแล้วเราค่อยปิ้ง
<laughs> ถูกครับเรื่องจริง
วันนี้ JR เอามาทำเป็นผง
ถูกครับโอ้แต่หลายคน
ทำนานยังแล้วนะหลายปียังอ๋อ
ทำนานนะ ตัวนี้จาก JR ครับ
อันเนี้ยคะ ค่ะ
ทำมาประมาณเกือบ20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้ว
ถูกครับ และลูกค้าใช้ติดครับที่สำคัญไม่ทำลายเคลือบฟันคือมันจะขัดแค่คราบบุหรี่ชากาแฟแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ทำลายเคลือบข้างฟันเราข้างหน้านี่ไม่นะ
ใช่ครับไม่เลยครับไม่มีปฏิกิริยาตรงนั้นเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับผมและอันนี้เราการันตีเลยครับว่าหลายๆคนชอบ
ดิฉันชอบสโลแกนมากคุณผู้ชม
<laughs>
ผงขัดคราบฟันมุก JR ใช้ขัดฟันฟันขาวทันทีกินปากหายขาดกินเต่าหายหมดสิ้น
<laughs> แต่อย่ารวมนะครับ
แล้วเอาไปลงใช้ทีละอัน
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้อ๋อดีเก๋เก๋ที่ JR มีขายนะที่ร้านนะ
<laughs> ต้องแยกใช้ เก๋ใช่ไหมครับ JR มีขายครับที่ร้านมีขายหมดเลย
ที่โอเค
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องฝากให้ทีมงานแถวนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
หมดยังคะ
ยังมีตัวโทนิกอีกตัวหนึ่งครับแก้ผมหลุดร่วงครับตัวริมสุดเลยครับ
ยัง ไหนคะ อันไหนคะอันนี้ อาริมสุด
อันนี้ก็แก้เกี่ยวกับอาการคันรังแคบนหนังศีรษะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ที่ช่วยได้เพราะว่ามาจาก ตูดมะกอกนะครับดอกอัญชันทุกอย่างที่เกี่ยวกับเส้นผมอยู่ในนี้เลย
อืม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  อืม
แล้วก็เราใส่หลังสระแล้วก็แก้คันแก้รังแคได้ดีบนหนังศีรษะ
ค่ะ
ลูกค้าชอบมากหลายๆคน
อ๋อ
แต่กลิ่นจะเป็นสมุนไพรนะครับต้องบอกนิดนึงกลิ่นจะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลย
อ๋อ แหมแต่สมุนไพรไทยมันมีประโยชน์น่ะนะ
ใช่ครับ ต้องลองครับอย่างเมื่อก่อนผมไว้ผมยาว
เออ ค่ะ
นะครับไปครึ่งกลายเป็นแมนจูไปแล้วฮะ
<laughs> โหค่ะ
<laughs> แต่พอใช้ตัวนี้แล้วมันดีขึ้นครับตอนแรกก็ไม่เชื่อพอใช้แล้วดีขึ้นมันขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ดีขึ้น อ่า อ๋อสำหรับสมมติว่าก็แบบเป็นคนเมืองไทยเนี่ยมันเป็นอากาศร้อนเหงื่อก็ออกก็ชอบคัน
ก็เห็นผล ใช่ครับ ใช่ ถูกครับ ใช่ใช่ใช่
ช่วยตัวนี้ช่วยได้อ๋อ
ใช้ได้เลยใช่ครับแล้วเวลาใช้เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
จัดทรงจัดแต่งทรงผมได้เลย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นน้ำมัน
ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะ
ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะใช่ครับ
อื มโอเคนะคะ
<laughs> ครับผม
ต่อไปหมดยังคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเรียบร้อยโอ้โห
ครับผม จริงๆยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้นำเสนอครับและเดี๋ยวโอกาสหน้า
ค่ะ อืม อืมอื
<laughs> ครับผม
ม นะอันนี้เดี๋ยวก่อนจะบอกว่าวันนี้โตมาเนี่ยกับธุรกิจเนี่ย
ยินดีอย่างยิ่ง ครับ ครับ ครับ
เคยเจอปัญหากับอุปสรรคอะไรบ้างไหม
อ๋อค่อนข้างมีนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าครับ
ค่ะ
ลูกค้าตอนแรกไม่มีความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์
อืม
หรือว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของสมุนไพรจริงๆ
อืม
ก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะฉันเคยใช้พวกที่เป็นโลชั่นพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วฉันใช้โอเคอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืม
ทำไมให้ฉันแบบใช้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันแตกต่างนะแต่พอลูกค้าไปใช้จะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆแล้วปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหลังๆพอเราผ่านจุดนั้นมาได้ก็จะมีเรื่องเงินทุนเล็กน้อยแต่ว่าเราใช้ในแนวของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ อืม อืม
ข
อืม
องในหลวงของเรา
ในหลวงของเราค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ
เราก็เป็นไปได้ด้วยดี
โดยดีนะอ่ะตอนนี้ก็ปัญหามันก็ต้องมีบ้างแต่ก็แก้กันไปนะคะแล้วก็ใช้พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้เจาะลึกผลิตภัณฑ์ค่ะคุณนุขาฝากข้อคิดให้กับคุณผู้ชมของเราหน่อยค่ะ
ครับครับได้ครับ ใช่ครับ ถูกครับ ครับผม เป็นพระเจ้าหัวครับ ครับ ครับ ได้ครับอยากให้คนไทยรู้จักสินค้าไทยแล้วก็ใช้สมุนไพรที่กลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อบำรุงรักษาธรรมชาติของโลกเราครับ
อืม อืม อ
ครับผมื
มง่ายๆเลยนะ
ใช่ครับ
ใช้สมุนไพรไทย
ใช่ครับแล้วก็บำรุงรักษา ธรรมชาติเพื่อบำรุงรักษาธรรมชาติของเราครับ
อืม อืมอ่ะ
ครับผม
ฝากคุณผู้ชมไปแล้วฝากอะไรไว้ให้กับหน่วยงานภาครัฐหน่อยไหมคะ
ครับผม โอ้ยอันนี้ต้องขอบคุณกระทรวงพาณิชย์อย่างยิ่งเลยครับที่ให้โอกาสSME เล็กๆของเรา
ค่ะ ไม่เล็กแล้วนะอ๋อ
<laughs> ได้มาโปรโมทสินค้าแล้วก็หลายๆเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ได้ช่วยเราอย่างมีการออกบูธตางๆกระทรวงพาณิชย์ก็จะพาเราไป
ค่ะ อืมอืม อ่ืม ค่ะ
ในตลาดต่างๆยินดีอย่างยิ่งครับแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์นี่เป็นพี่เลี้ยงที่ดีมาก
อืม เออ ค่ะ
ถ้าSME อันไหน
อืม
ที่อยากจะเข้ามาร่วมก็ติดต่อกับกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
เข้าไปในนามของ OTOP ก็ได้กลุ่ม SME ก็ได้ทางกระทรวงพาณิชย์ทั่วประเทศ
อืมค่ะ
การันตีครับว่าทุกคนยอมรับคุณหมดแล้วก็คุณมีสินค้าดีจริงคุณเข้าหาเขาได้เลยเขามีตลาดให้คุณแน่
อืม ค่ะ อืม อืมคุณนุผ่านมาแล้วเนาะอ่ะคุณผู้ชมคงอยากไปหาซื้อแล้วล่ะเดี๋ยวสุดท้ายนี่ฝากเบอร์ฝากอะไรทิ้งท้ายไว้หน่อยได้ไหมคะอืม
นะครับ ผ่านมาแล้วครับ ครับผม ได้ครับ ติดต่อผมได้ตรงก็ได้นะครับ 0814090671 ครับหรืออีกเบอร์หนึ่ง 0818265188 ครับ
อืมโอเค
นะครับก็จะเป็นผม นามชื่อผมเลยครับจักราพัฒน์อุ่นหนาฝาคั่งครับ
อ่านะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็อุ่นหนาฝาคั่งจริงค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
ทั้งแขกรับเชิญแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะช่วยกันนะคะสมุนไพรไทยมีประโยชน์จริงๆวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคนไทยเข้มแข็งสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ